AECNews for Intelligence.
ติดตามรับฟังรู้ทันข่าวกับ AECNews กับดิฉันอติพร ทออินทราชค่ะ ช่วงนี้ก็มาติดตามรับฟังบทความเรื่อง ทะเบียนแตกลายงาปัญหาที่ต้องการคำตอบ ปัญหาป้ายทะเบียนแตกลายงาเป็นสิ่งที่ยังคาใจผู้ที่ประสบอย่างมาก เพราะการแก้ปัญหาดูเหมือนว่าจะเป็นการแก้ที่ปลายเหตุ ทุกวันนี้ประเทศไทยมีจำนวนรถยนต์ที่จดทะเบียนกว่า 28 ล้านคัน ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่มากพอตัว แต่ปัญหาที่รบกวนใจเจ้าของรถอยู่ไม่น้อย คือป้ายทะเบียนแตกลายงา แม้แต่ผู้เขียนเองก็เจอปัญหานี้จนอดสงสัยไม่ได้ว่าไม่มีการตรวจสอบผู้รับเหมาเลยหรืออย่างไร ถึงปล่อยให้มีปัญหานี้ เพราะมันสวนทางกับนโยบายที่ภาครัฐสนับสนุนให้ซื้อรถกันอย่างสนุกสนาน แต่มีปัญหามากมาย ทั้งจำนวนรถที่ล้นถนน และป้ายทะเบียนแตกลายงา ปัญหาป้ายแตกลายงาจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าใครจะรับผิดชอบ แม้ภาครัฐจะจัดทำป้ายทะเบียนใหม่แก่เจ้าของรถที่ประสบปัญหาป้ายทะเบียนฟรี แต่สิ่งที่สังคมอยากรู้คือใครจะรับผิดชอบซ้ำยังภาครัฐยังโยนความผิดให้เอกชนผู้รับเหมา อ้างว่ามีการตัดราคาประมูลในราคาที่ต่ำกว่าความเป็นจริง ทำให้คุณภาพน้อยลง เหมือนปัดขยะให้พ้นตัวซะอย่างนั้น อีกทั้งแปลกแต่จริง จนถึงวินาทีนี้ยังไม่รู้เลยว่าใครคือเอกชนที่รับเหมาทำป้าย ทำไมไม่ออกมาเปิดเผยชื่อให้สังคมรู้ เหมือนมันมีลับลมคมในอะไรหรือเปล่า สำหรับป้ายทะเบียนที่มีปัญหา ดูเหมือนว่าจะเป็นล็อตที่ผลิตในช่วงปี 2552 ซึ่งจะว่าแล้วมันก็เป็นระยะพอสมควร เพราะนี่มันผ่านไป 4 ปีแล้ว แต่ท้องถนนก็ยังมีรถที่ป้ายทะเบียนแตกลายงาให้เห็นอยู่เนืองๆ ไม่เพียงที่จะสังเกตหมายเลขทะเบียนที่ยากแก่การมองเห็นแล้ว อาจมีคนใช้ช่องโหว่นี้กระทำความผิดโดยอาศัยป้ายทะเบียนที่มีปัญหา ก่ออาชญากรรม ซึ่งอาจจะตามตัวยากพอๆกับการสังเกตตัวเลขบนป้ายทะเบียนที่แตกลายงา ส่วนกรณีที่ภาคส่วนที่รับผิดชอบ จะออกมาตรการช่วยเหลือโดยการนำป้ายทะเบียนแตกลายมาเปลี่ยนฟรี ซึ่งก็ดูเหมือนหมกเม็ดพูดไม่หมดอีกนั่นแหละ เพราะคำว่าฟรีมันย่อมได้ของไม่ดี เพราะป้ายฟรีจะได้รับป้ายจากผู้ผลิตเดิม ที่ทำป้ายทะเบียนที่แตกลายงา ซึ่งไม่รู้ว่าจะแตกลายอีกหรือเปล่าสำหรับผู้ที่อยากได้ป้ายทะเบียนที่การันตีว่าไม่เกิดปัญหา กลับต้องจ่ายเงินค่าเปลี่ยน จึงอยากจะถามว่าฟรีตรงไหน ถ้าจะออกมาตรการช่วยเหลือครึ่งๆกลางๆแบบนี้ เอาเวลาไปคิดเรื่องแก้ปัญหาจราจรยังจะดีกว่ากระมัง อย่าลืมนะคะว่าแผ่นป้ายที่มีปัญหา มีอยู่กว่า 95,944 แผ่น หากคิดกันแบบประหยัดประยาง ก็คือมีรถกว่า 5,944 คันที่ประสบปัญหา ซึ่งเป็นจำนวนที่ค่อนข้างเยอะ เพราะถ้ามีปัญหาแค่ 400-500 แผ่น มันก็ยังพอฟังได้ แต่นี่มันเกือบแสนแผ่น ถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือโคตรเยอะ นี่มันไม่ธรรมดาแล้ว วานผู้รับผิดชอบช่วยตรวจตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ ปลายน้ำ เหมือนกับหลายๆนโยบายที่พูดกันอยู่ในช่วงนี้ ถ้าหากผู้ที่เกี่ยวข้องยังคงปัดความรับผิดชอบแบบเนียนๆอยู่อย่างนี้ อย่าลืมว่าเจ้าของรถไม่น้อยกว่า 90,000 ราย ถ้าหากคนเหล่านี้พร้อมใจกันสามัคคีร้องเรียน รับรองอยู่ยาก ติดตามรับฟังรู้ทันข่าวกับ AECNews ได้ใหม่ค่ะ
AEC News for Intelligence.